เนื้อคู่ของเจ้าอยู่ทางทิศบุรพา
บุรพา
อ่ะ
จำเขาให้ลูกเนื้อคู่ของเอง
พูดเหมือนเน้นฟันปลอมยังไงก็ไม่รู้
กูนึกอยู่ไม่เล่นเล่นนานแล้วอะ เนื้อคู่ของเองเป็นผู้ชายลูกเจอที่ไหนเกี้ยวเลยเนื้อคู่เองเป็นผู้ชายเองจะตายเพราะเพราะผู้หญิงนะลูกนะ
เฮ้ย
อาจารย์
ไม่ผิดจังหวะมันจะ
สั่งไว้
ทิศบุรพานะลูก
เนื้อคู่ของผม เขาเป็นผู้ชายถ้าเจอที่ไหน ให้เกี่ยว
ไอยง
โอ้แม่คิ้วตอกคอปล้อง พี่หลง
ไอ้ยง
รักน้องคนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นลุงพ่อ
นี่คนดูให้มึง
เออ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
หลวงพ่อลูก
ทีลานะพ่อลานะ
โชคดีนะลูกนะ
ไป
จับยามสามตาดู
ผมลาหลวงพ่อด้วย
เนื้อคู่เองเป็นผู้ชายจะตายเพราะผู้หญิงจำไว้นะลูก
ดวงกันเรียบร้อยเจ้าประยง เจ้ายืดเจ้ายาวก็
ครับพ่อ